โอเค สวัสดีครับวันนี้ หลังจากที่เล่น Plants vs Zombies ไป
Welcome to Dynamite.
ผมก็ได้รู้ซึ้งถึงเกม ที่เป็นเกมสุดยอดตำนาน รุ่นแรกๆเลยนะฮะ แบบว่า อะไรวะเนี่ย ลองเลือกอันแรก ลอง easy ก่อนนะ เกมที่สุดยอดตำนานฮะ ในโดซอ เกมไข่นั่นเอง เฮ้ย แม่งเลื่อนเรื่อยๆ
Combo. Super combo.
เย่ super combo
Cambrian combo. Triassic combo.
วันนี้มาปัญญาอ่อนนะฮะ เกมหอกอะไรก็ไม่รู้นะ เปลี่ยนลูกไม่ได้วะ เปลี่ยนลูกไม่ได้ด้วย เฮ้ย ไข่จะแตก วันนี้เราจะมีกินไข่ไดโนเสาร์กันนะ
Combo. Super combo. Cambrian combo.
<laughs> เกมเชี่ยอะไรไม่รู้นี่
Triassic combo.
เป็นเกมที่สุดยอดตำนาน
Jurassic combo.
เยสมีสะท้อนด้วยด้วย ลอง เอ้าเหี้ย ชิบหายแล้วไข่ อย่าลงมานะไข่ แพ้เลย โอ้โห
Game over.
โอ้โห ส้นตีนทับลงโอ้โห ตกใจมันเลย เอาใหม่ เอาใหม่ จะมาลองเล่นกันใหม่นะฮะ แบบส้นตีนหล่นลงมา ทายาหม่อง20กล่องยังไม่หายพ่องเลย ส้นตีนหล่นลงมาทับแบบสะดุ้งฮะ ไม่ทันตั้งตัวเลยจริง ไข่
Combo.
คอมโบ คอมโบ แม่งมันยาอ่อนได้ใจ
Combo. Super combo.
Super combo Find the hole
Combo. Super combo.
Hey
Cambrian combo. Triassic combo. Jurassic combo. Cretaceous combo.
Jurassic Combo Yes ไดโนเสาร์
Dynamite combo.
เฮ้ย อะไรนี่ ระเบิดยิงแม่ง ลงมา ลงมา สีเขียว เมื่อกี้เจอตีนเข้าไป Fire the hole มันก็ปาระเบิดเลยเฮีย มึงจะเลื่อนเร็วไปแล้ว
Combo. Super combo.
ความรู้สึกผมช้านะ
Cambrian combo. Triassic combo.
อย่าเร็วดิ ไอ้เฮียแล้วมึงเอาสีเฮียมาให้กู เอาสีที่มันมีหน่อยดิ สีเหลืองมาทำไม เออ เฮียข้างเนี้ย ชิบ
Combo.
เกือบ
Super combo.
แรงจริง
Cambrian combo. Triassic combo.
ชอบเอาสีเฮียอะไรมาให้กูเนี่ย เอาตันลุย เอา โอ้ยอย่าตีนส้นตีนอย่า อย่าส้นตีนอย่าไม่เอา ไม่ใช่ง่ายๆนะ
Super combo.
หล่น ยอด เฮ้ยติดอีกเอา เราต้องกะเอานี่ไง ต้องกะเอานะ เฮ้ยไม่โดนอีก โอ้ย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  โห ตายห่า เราลองโหมดอื่นได้ไหมเนี่ยลองโหมดอื่น นี่โหมดที่อะไร ฟอสซิล นี่เอาลอง ต่อฟอสซิลเอาละ กดได้วะตรงเนี้ยไม่ได้ เฮ้ยอย่า อะไรโนโนเฮียอะไรวะ ยากอะไรเนี่ย นี่มันสีอะไร ฟอสซิลอ๋อมันเป็นฟอสซิล นี่ฟอสซิลลงมาแล้ว แหมก็จะลงมา อะไรนี่ ชิ้นส่วนของ แมงกะปี ชิ้นส่วนของแมงกะปีไม่ใช่แล้ว ต่อไป ชิ้นส่วนของตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้นะฮะ Combo ระเบิดนี่เอ้ยเอา โอเคพอจะเข้าใจ เอาติด ต้องกะเอา เอา ไม่ ลองหมวดอื่นดีกว่า ลอง easy ไป ลองไม่ให้ทุกโหมดอ๋อ โหเล่นอย่างกะไก่เลย อุ้ยส้นตีน เกือบไปส้นตีน ส้นตีนโผล่มานิด แหม ผมตกใจหมดเลย พอเข้าใจนะฮะพี่น้องชาวไทยฮะ เมื่อกี้ส้นตีนไดโนเสาร์นะฮะ จะตายหาเฮ้ยส้นตีน นี่โผล่มาปลายเล็บนะ ลองต่อท้ายถ้ามันไม่มี เฮ้ยพอ จบ เล่นไปสักอีก2ด่าน ก็ยังดี มีกดเซฟด้วย นี่แน่ เราต้องเข้าข้างฮะตะแคงข้าง ตะแคงข้างซอยไม่ใช่ละ เอาเชี่ยโอ้ส้นตีน ส้นตีนไดโนเสาร์ เป็นโรคบ้าอะไรอยากเล่นเกมปัญญาอ่อนนะฮะ เอาปิดสีเหลืองกูอีก โอ้โหโหส้นตีนไดโนเสาร์ คอมโบ นี่ข้างในไปเลย ข้างในไปเลย ไอเกียนคอมโบ นี่หล่นหมด หมดแล้ว เราลองเซฟไว้ โอเค เดี๋ยว เราจะลองแบบโคตรของโคตรยากดู โคตรพ่อโคตรแม่ยากนะฮะ ไม่มีอะไรเล่นก็เล่นเกมปัญญา มีเมื่อกี้เกิดอาการหลุดนิดหน่อย ผมจะมาลองโคตรของโคตรยากใหม่ฮะ เอาแบบนี่เวลาไปเลยโคตรของโคตรยาก โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่ยากจริงเลยฮะ มีเวลาจำกัดนะฮะ โคตรพ่อโคตรแม่ยาก เฮ้ยมีดันขึ้นด้วย เยสเอาเฮ้ยคนละสี ชิบหายแล้วตากูบอดสีวะเนี่ย วาง ไม่ได้ดิ เอาไว้วางไว้ เฮ้ย ไข่ ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินไข่ตกดินอดกินไข่ต้มตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน พ่องสิเดี๋ยว ทำไมมีแต่สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แตกแล้ว มีแต่สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไปตันสีดำอีก กำเบย กำเบยนะ น่ากินจุงเบย ดูหน้าไอ้สองตัวนี้ ไม่สนเฮียกูจะวางไข่อย่างเดียว ส้นตีนจะลงมาทับก็ไม่สนเฮียอะไรกูจะวางไข่อย่างเดียวนะ โห1 นาทีนะนานจริง เมื่อไหร่จะจบเนี่ย อ๋อ22แล้วไง23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 37เอ๊ะทำไมมันสูงจังวะ นี่ต้องยิงแบบ ซูเปอร์ คอมมอนเร็ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียเวลาชิบหาย แบบธรรมดาเนี่ยเอายากไปเลย มา คลิปนี้อาจจะนานนะฮะ ก็ต้องทุ่มเทให้กับเกมในตำนานหน่อยฮะ ถึงคลิปจะนานก็ต้องดูครับ พวกมึงต้องดูกูฮะ บังคับหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยส้นตีนลงมา อย่า พี่น้องชาวไทยอย่าส้นตีนจะลงมานะ อย่าดิไอ้เหี้ย อย่าเฮ้ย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 
Game over.
เล่นใหม่ ความสุขของชาวไทยแล้วเราจะเล่นใหม่ ในเมื่อรัฐบาลไม่ยอมถุยไม่เกี่ยวกับรัฐบาล กินไข่ เอาไข่ไปกิน อ๋อ ส้นตีนมันจะดันไข่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าแบบว่าไข่ มันรับน้ำหนักไม่ไหวส้นตีนก็จะหล่นลงมานะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ เอ้ย
Game over.
โอเคก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ฮะฝาก ไว้ให้ลูกหลานดูนะฮะ เกมในตำนานอย่างนี้หายากจริงๆในสมัยนี้ครับสวัสดีครับ